สวัสดีครับ ผมจักรีแบ่งปันรอยยิ้มหรือว่าแมงสาบ Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางกลับบ้านที่อุดรนะครับ พร้อมกับแมงกะพรุนเพราะเป็นทางผ่านพอดีนะครับ ครบรอบ 7 วันนะครับ ที่มาอยู่ กลับบ้าน 7 วันมาอยู่ที่นี่ 7 วันนะครับ ตามสัญญานะครับ กลับก็คือกลับนะครับ เราไม่ได้หนีว่าเฮ้ยลุงพลมีกระแสโจมตีแล้วผมจะหนีไม่ใช่นะครับ ผมก็จะยังนั่งอยู่บ้านอ่านข่าวปกป้องลุงเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่หนีครับ เพราะว่าชีวิตครอบครัวผมก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ จะหนีทำไมนะครับ เป็นกระแสที่แบบบ้าบอมาก จะมีการตรวจสอบอะไรนะ ไม้ตะเคียนอะในประเทศไทยเยอะแยะมากมาย ตามวัดสถานที่ต่างๆพิพิธภัณฑ์อะพวกคุณทำไมไม่ไปตรวจสอบ เชื่อผมเถอะ 70%อะไม่มีใครมีใบอนุญาตครอบครอง เพราะเราไม่ได้เอาไม้พยุงมานะครับ ที่จะมีขอใบอนุญาตการครอบครองไม้ตะเคียนก็เป็นไม้สาธารณะนะครับ แกก็ลอยมาคนก็เนี่ยถ้ามีอะไรนะ ถ้าเป็นไม้ตะเคียนจริงก็จะโดนข้อหาครอบครอง ถ้าไม่ใช่ก็จะโดนข้อหาหลอกลวง โอ้โห นี่คิดจะโจมตีเล่นงานนะครับ แล้วมีข่าวว่าจะให้ YouTube ออกนอกพื้นที่ ฝันไปเถอะครับ ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งมี YouTube มาเยอะนะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่ของหลวงนะครับ เป็นพื้นที่สาธารณะ ไม่มีโฉนดครอบครองนะครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับ ไม่มีใครมีโฉนดครอบครองพื้นที่นะครับ เป็นสาธารณะ ใครจะไปก็มา ใครจะมาก็ได้นะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาไล่ได้นะครับ พวกคุณเป็นใครถึงจะมาไล่ เป็นนักข่าวเป็นอะไรต่างๆนะครับ จะมีการไล่ชาวบ้านน่ะ ผมรู้นะว่าใครสองคนน่ะ ผมจำเสียงได้ที่พูดอ่ะ เพราะเขาไม่ชอบลุงอยู่แล้วนะครับ ผมรู้นะว่าใครที่เสียงน่ะ ในข่าวอะจะมาไล่ไม่ได้นะครับ พวกผมไม่ได้ทำอะไรให้ทุกคนเดือดร้อนนะครับ พวกผมไม่ได้ไปบุกรุกสิทธิส่วนบุคคลของพวกคุณนะครับ ไม่ได้ไปบุกบ้านพวกคุณถ่ายคลิปพวกคุณนะครับ ผมถ่ายคลิปพวกผมถ่ายคลิปหน้าบ้านลุงทั้งนั้นนะครับ ถ่ายคลิปอย่างนั้นอย่างนี้อยู่หน้าบ้านลุงนะครับ ไม่มีใครไปก้าวก่ายชีวิตของพวกคุณนะครับ ใครจะก้าวก่ายชีวิตของพวกคุณ พวกคุณเดินผ่านกล้องเองนะครับทำเป็นบอกว่าบุกรุกสิทธิส่วนบุคคลอยากให้กลับมาเงียบ กลับมาเงียบได้ไงครับ ตอนนี้เศรษฐกิจก็กำลังดีนะครับ บางคนก็มีรายได้จากการทำ YouTube ผู้ใหญ่บ้านยังทำเลยนะครับ ผู้ใหญ่บ้านยังทำ YouTube เลย พวกคุณจะมาไล่โอ้โหมาไล่ไปไล่ผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ ถ้าจะไล่อะผู้ใหญ่บ้านที่นี่ก็ทำ YouTube หารายได้นะครับ ให้ชาวบ้านมีรายได้ เพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ผมมาอยู่ประมาณเดือนกว่าแล้วรวมๆกันมา 4-5 ครั้งนะครับ รวมๆก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ผมก็ได้สนิทกับชาวบ้านกกอกกกตูมนะครับ ใจดีมีน้ำใจทั้งนั้นนะครับ จะมีบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ขี้เหนียวไม่มีน้ำใจนะครับ จะมีบางส่วนเท่านั้นนะครับ มาอยู่พื้นที่แห่งนี้มันเป็นพื้นที่ของหลวงสาธารณะ ถ้าแน่จริงพวกคุณก็ไปตรวจสอบ ไม้ตะเคียนที่อื่นสิครับ เยอะแยะมากมายทำไมไม่ไปตรวจสอบล่ะทำไมต้องมาตรวจสอบที่มีที่เดียว ที่อื่นเขามีใบอนุญาตไหมไปตรวจสอบเลยครับ วัดสถานที่พิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ โอเค บ๊ายบาย